สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณลูกกำลังเล่นกันสนุกค่ะ ข้าวเหนียวขี้กะโปกนะคะ เหนียว ทักทายหน่อยลูกทักทาย เอฟ ซี หน่อย สวัสดีกันตอนเช้าครับ อากาศเย็นๆฝนปรอยๆด้วย วันนี้ฝนตกปรอยๆแต่หยุดแล้วค่ะ สวัสดีครับคุณลูก อุ๊ยอ้วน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  มอมหมดแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย ข้าวสวยบ่นทำไมล่ะ สวยเอ้ย เล่นไปบ่นไป ข้าวสวยขี้บ่น ก็ตากมันไม่เล่นละ อย่า ห้ามขุด ไปเลย ห้ามขุด ห้ามขุด ยายตีนะขุด เนี่ยจะไม่มอมได้ยังไง ดูสินะ หมอกเต็มเลยเล่นแต่เช้าเลย มอม มอมเหมือน มอมเหมือนอะไร มอมเหมือนหมา ข้าวเจ้า อย่า ข้าวเจ้า เจ้า อย่าขุด มันไม่มีแล้วลูก ไอ้เหนียวมันเอาไปซ่อนที่อื่นแล้ว เจ้า เจ้ายายตีนะ ข้าวเจ้า นู่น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 อยู่ข้างในนู่น อยู่ข้างในลูก หาขนมข้าวเหนียวมาซ่อน ข้าวเจ้า เอาไม้มาสิ ไม้มาสิ ไม้มาสิ นู่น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 ไอ้เหนียวมันเอาไปแล้วลูก เห็นไหมมันนอนมองอยู่น่ะ เจ้า ข้าวเจ้า อืมเดี๋ยวตีเลยเนี่ย อันเหนียวเหนียวเอามั่ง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 ดูที่น่ะ ดูที่ทรายเต็มหน้าเลย หืม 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 ยัง